สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสหรือว่าโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ครับวันนี้นะครับมี ดวงของการเดินทางเด่นเป็นพิเศษและดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายเปิดกว้างขึ้นมานะครับและเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ก็จะเด่นตามมาด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์ เป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นชาริออตนะครับเป็นดวงของคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยกระดับพัฒนาตัวเองเป็นดวงคนสู้นะครับสู้กับชีวิตสู้กับการงาน และก็อาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเดินทางไปต่างจังหวัดเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็ไปต่างประเทศติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติโดดเด่นด้วยในวันนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น เจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือความคิดที่สับสนอยู่กับบางเรื่องนะครับโดยเฉพาะประเด็นของการที่ท่านอาจจะตกอยู่ในอารมณ์อะไรนานๆหงุดหงิดหาทางออกไม่เจอนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการตัดสินใจบางเรื่องโดยเฉพาะการรอคอยเกี่ยวกับความรักนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็น แปดไม้เท้านะครับวันนี้การงานก็มีหลายๆจุดที่เด่นขึ้นมาด้วยนะครับงานที่ ทำอยู่ก็อาจจะขยายงานสร้างงานสร้างโอกาสใหม่ได้หรือไม่ก็งานที่เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้ค่อนข้างจะเด่นด้วยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่บางคนก็อาจจะมีการได้ที่อยู่ใหม่นะครับได้บ้านได้ที่ดินเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นไปได้นะครับนั่นคือโอกาสสำคัญสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภนะครับเป็น Emperor มีเส้นทางดวงของ จักรพรรดินะครับนั่นคือโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มากมายนะครับการติดต่องานการเจรจาธุรกิจการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสที่ดีมากจะได้รับความช่วยเหลือแบบดีนะครับและก็มีงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามามีชื่อเสียงเกียรติยศและก็มี ความมั่นคงที่ดีมากในเรื่องของการเงินมีโอกาสรับทรัพย์จำนวนมากนะครับคนที่รอคนรักเป็นชาวต่างชาตินะครับก็มีโอกาสจะสมหวังด้วย สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของท่านมีโอกาสดีในการที่จะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายทั้งเรื่องของการงานการเงินและคนที่รอคนรักเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสสมหวังนะครับวันนี้ขยายงานได้สร้างงานสร้างอาชีพได้งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะโดดเด่นเข้ามาด้วยบางคนมีโชคใหญ่ได้บ้านได้ที่ดินนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานมีการเดินทางนะครับบางคนก็อาจจะติดต่อเจรจาธุรกิจกับชาวต่างชาติไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตสำหรับท่านจะมีความสมบูรณ์มั่นคงในช่วงนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือ โชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้มีดวงของ การเรียนรู้ดวงการพัฒนาดวงของผู้ใหญ่ช่วยเหลือครูบาอาจารย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสร้างบุญกุศลนะครับแต่ว่ามีหลายจุดที่อาจจะเป็นปัญหาและต้องระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามดาบนะครับสามดาบคือปัญหาที่ควรระวังความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์เย็นๆมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนดีกว่านะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นเฮโรแฟนนะครับเป็นไพ่พระสังฆราชมีโอกาสดีในการที่ชาววันจันทร์จะได้เรียนรู้พัฒนาและก็แก้ไขปัญหานะครับด้วยสติปัญญาแล้วก็จะผ่านอุปสรรคได้บางทีก็จะเจอครูบาอาจารย์มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริมบอกแนวทางทิศทางที่ดีขึ้นการงานจะมีโอกาสคลี่คลายและก็ได้รับความสำเร็จในอนาคตนะครับวันนี้หลายๆคนก็จะมีกิจกรรมในการที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวท่านครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้ งานนะครับกิจกรรมใหม่ๆและก็การเงินก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับลูกหลานบริวารร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเติมเต็มส่วนที่ขาดและก็เพิ่มสิ่งที่ดีๆให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภข้อแนะนำ สำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นเก้าดาบนะครับท่านอาจจะมีปัญหาทำให้เกิดความเครียดจากเหตุการณ์สถานการณ์ รอบตัวนะครับไม่ว่าจะเรื่องของดินฟ้าอากาศเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตกระทบต่อการดำเนินชีวิตกระทบต่อการงานหรือไม่ก็ทำให้เกิดความไม่ปกติได้นะครับทำให้มีความเครียดมีความกังวลมีความ เจ็บไข้ได้ป่วยตามมาเกี่ยวกับสุขภาพก็จะไม่ค่อยดีตามมาด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่ เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของท่านควรจะระมัดระวังนะครับเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับอารมณ์ต้องหนักแน่นต้องมั่นใจมั่นคงนะครับและอาจจะมีปัญหาเกิดจากบรรยากาศรอบๆตัวนะครับดินฟ้าอากาศหรือว่าเหตุการณ์สถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตกระทบต่อเรื่องของการงานทำให้เกิดความไม่ปกติเป็นที่มาของความเครียดความทุกข์และเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับทั้งด้านโอกาส วันนี้ชาววันจันทร์จะมีแนวโน้มที่ดีในการสร้างบุญกุศล และก็อบรมพัฒนาชีวิตพัฒนาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์แนะนำบอกทิศทางสร้างโอกาสใหม่ๆให้ท่านทำให้ แนวทางชีวิตท่านคือจะผ่านปัญหาได้พบกับโอกาสใหม่ๆรวมทั้งลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมดีๆเติมเต็มสิ่งที่ขาดให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้นะครับมีความ สะดวกสบายนะครับมีความสมบูรณ์ในเรื่องการงานการเงินดีขึ้นมีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากๆนะครับหรือไม่ก็มีการพบเจอคนมีงานสังสรรค์มีงานเลี้ยงแต่อย่างไรก็ตามนะครับใน สิ่งรอบๆตัวของท่านอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้มีปัญหาเกิดขึ้นได้ถ้าไม่รอบคอบหรือไม่ก็ขาดความระมัดระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับอาจจะมีปัญหาที่จะต้องเร่งด่วนแก้ไขเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะครับมีความเดือดร้อนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องเร่งรีบในการที่จะจัดการแก้ไขนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองเป็นเก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือความสะดวกสบายนะครับวันนี้มีงานสังสรรค์มีงานเลี้ยงมีความมั่นคงสมบูรณ์นะครับทรัพย์สินรายได้ดีนะครับอันนี้ก็มองไปถึงการทำงานเป็นหมู่เป็นคณะงานสังสรรค์งานเลี้ยงกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาด้วยในจุดนี้นะครับท่านอาจจะต้องระมัดระวังถ้าเป็นการทำงานร่วมกับคนจำนวนมากก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับปัญหาอาจจะตามมาถ้าประมาทนะครับไม่ว่าปัญหาเรื่องการงานเรื่องการเงินต้องตรวจสอบดีๆนะครับประเด็นความรักวันนี้อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับบางทีเราก็จะเจอคนที่ไม่จริงใจมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักเข้ามาด้วยและบางทีนะครับท่านอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามาต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเดวิลนะครับชาววันอังคารวันนี้ต้องเพิ่มความรอบคอบเป็นพิเศษนะครับการงานก็อาจจะมีปัญหาได้งานเยอะนะครับวันนี้งานเข้าด้วยแต่ว่าอาจจะมีใครบางคนมี ส่วนทำให้ท่านผิดพลาดได้มีงานที่มันเกิดปัญหาในภายหลังได้นะครับต้องรอบคอบต้องระวังทำสัญญาเจรจาการงานใดๆก็ตามขอให้ตรวจสอบดีๆที่ไปที่มาชัดเจนไหมมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องการเงินนะครับวันนี้มีธุรกิจใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านหลายอย่าง มีโอกาสรายได้ไม่น้อยนะครับบางเรื่องบางอย่างก็ขาดความโปร่งใสไปเล็กน้อยนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีใครบางคนมีเจตนาไม่ดีทำให้ท่านเกิดความ ไม่สบายใจเสียทรัพย์ได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง ปัญหาความรักอาจจะมีตัวแปรตัวแทรกเกิดความไม่สมบูรณ์นะครับหรือไม่ก็มีเจตนาที่ปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสุขภาพยังต้องระวังนะครับแต่ว่าคนที่มีหน้าที่ดูแลคนอื่นเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับความปลอดภัย งานเยอะในช่วงนี้ครับงานซุกงานเข้ามากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อคิดสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับบทบาทหน้าที่ของท่านในการดูแลคนที่ท่านต้องรับผิดชอบเด่นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามวันนี้ตามบริบทตามโอกาสตามแนวทางชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สรุปดวงคนที่ เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้การงานนะครับมีโอกาสได้พบเจอคนจำนวนมากการติดต่อการสื่อสารการทำงานเป็นหมู่เป็นคณะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับและก็ต้องระวังปัญหาความผิดพลาดในระหว่างทำงานงานบางอย่างก็อาจจะมีอะไรที่มันปกปิดข้อมูลทำให้ท่านผิดพลาดได้เกิดความเสียหายได้นะครับการเงินมีโอกาสรับเงินมาหลายทางนะครับบางธุรกิจก็อาจจะไม่โปร่งใสเท่าไหร่นักด้วยนะครับมีเงินเข้าตลอดแต่ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ได้ง่ายๆเช่นเดียวกันมีบางคนมีเจตนาไม่ดีทำให้ท่านเกิดข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองได้นะครับเรื่องความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักด้วยหรือบางทีก็อาจจะมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักด้วยนะครับสุขภาพยังต้องระวังคนที่ดูแลสุขภาพคนอื่นดูแลความปลอดภัยคนอื่นวันนี้งานค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนด้านที่ดีหน้าที่บทบาทของท่านจะเด่นชัดขึ้นในการที่จะทำงานมีความภาคภูมิใจมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้การงานก็จะเริ่มเดินหน้าต่อไปนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้งานใหม่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นมีแนวโน้มจะได้รับเงินหลายๆคนก็จะมีเงินที่เกิดจากรายได้พิเศษความรู้ความสามารถเฉพาะทางนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสี่เหรียญนะครับเรื่องของการบริหารการดูแลการเงินการลงทุนการใช้จ่ายนะครับวันนี้อาจจะมีความจำเป็นในการที่ท่านจะต้องเพิ่มความรอบคอบระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อสร้างโอกาสเพื่อให้การเงินของท่านเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นแปดเหรียญนะครับเรื่องของการเงินกับงานพิเศษนะครับวันนี้ชาววันพุธจะมี ทักษะมีความสามารถเฉพาะด้านทำให้เกิดความมั่นคงการเงินได้ดีไม่น้อยนะครับงานที่อาศัยความรู้เฉพาะทางก็จะเป็นที่มาของการเงินเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากเงินที่ได้มาประจำอยู่แล้วนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นสองไม้เท้านะครับจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับอาจจะมีการไปรับงานใหม่เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็จะมีงานเสริมเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเรื่องของการเงินก็ตามเข้ามานะครับจากการงานจากความสามารถต่างๆผลประกอบการกำไรเริ่มมีรายได้เข้ามาความรักก็จะดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยความรักอยู่มีโอกาสนะครับจะสมหวังด้วยช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นอัศวินดาบนะครับชีวิตก็คือการเดินหน้าความมุ่งมั่นต่อไปนะครับอาจจะมีงานมีความเร่งรีบเข้ามาต้องแก้ไขนะครับชีวิตเริ่มมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงมีจุดของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นที่ดีหรือไม่ก็สานต่องานที่ดีอยู่แล้วให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับการงานก็จะดีขึ้นทั้งงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีการเดินทางมีการย้ายที่ทำงานมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเข้ามาได้หรือไม่ก็จะมีงานเสริมเพิ่มเข้ามานะครับงานที่เกี่ยวข้องกับ งานที่เกี่ยวข้องกับความสามารถทักษะพิเศษวันนี้เด่นขึ้นนะครับท่านจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินตรงจุดนี้ด้วยนะครับความรักก็จะเริ่มดีขึ้นมาและก็โอกาสของการเงินตามเข้ามาอีกไม่น้อยนะครับมีรายได้เข้ามาจากหลายทางโอกาสของการเงินมั่นคงขึ้นครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวัน พฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้นะครับงานเยอะนะครับงานมากขึ้นมีความสำเร็จที่ดีในเรื่องของการงานการเงินและความรัก แต่ปัญหาก็ยังมีนะครับอาจจะมีจุดเปลี่ยนแปลงจุดหักเหที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเจ็ดดาบปัญหาเกิดจากคนก็มีนะครับอาจจะมีใครบางคนเข้ามาทำความเดือดร้อนทำความเสียหายทำให้เกิดความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทได้ด้วยนะครับต้องรอบคอบต้องระวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสามถ้วยนะครับภาพรวมวันนี้การงานจะประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่างานเก่างานใหม่งานเข้ามาตลอดนะครับและก็การเงินดีด้วยมีแนวโน้มจะได้รับเงินและความรักก็ยังดีนะครับมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆด้วยมีความตื่นเต้นมีความสุขมีความสมหวังมีความรื่นเริงเข้ามามีคนมาร่วมงานจำนวนมากๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสิบไม้เท้างานก็จะเพิ่มเพิ่มโอกาสนะครับมีงานเข้ามาตลอดบางคนก็มีแนวโน้มจะได้รับงานสำคัญสำคัญมาทำหน้าที่ใหญ่โตขึ้นรับผิดชอบงานมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับ เป็น Tower นะครับนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับอาจจะมีปัญหามีเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยนะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันมากเป็นพิเศษเกิดความเสียหายจำนวนมากๆด้วยก็เป็นไปได้นะครับคือบางทีเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่ ไม่ไม่สามารถที่จะจัดการได้อันนี้ก็ต้องหนักแน่นมั่นคงระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้จุดที่ดีคือเรื่องของการงานเด่นขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ได้รับงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามานะครับและก็เรื่องการเงินรายได้สมบูรณ์มั่นคงดีและความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันมีกิจกรรมดีๆงานเลี้ยงงานแสดงศิลปะความบันเทิงความสนุกสนานเต็มที่ประสบผลสำเร็จสามจุดใหญ่ๆนี้นะครับสิ่งที่ควรระวังคือคนบางคนอาจจะมาสร้างความเดือดร้อนสร้างปัญหาให้กับท่านนะครับก็ต้องรอบคอบระวังด้วยนะครับ เรื่องที่เป็นปัญหาหนักๆคือว่าเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพิ่มความรอบคอบในการดำเนินชีวิตไม่ประมาทดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องนะครับเรื่องชวนให้หงุดหงิดเรื่องของความผิดพลาดเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่ดีนะครับค่อยเป็นค่อยไปแก้ไขตัดสินใจอะไรขอให้มีเหตุมีผลนะครับรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองดาบนะครับวันนี้จะมีการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการตกลง แล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับบางคนก็ใช้สื่อออนไลน์นะครับติดต่อรวดเร็วขึ้นค้าขายมีลูกค้าอยู่ที่ไกลๆก็ได้นะครับวันนี้แต่ว่าประเด็นหลักๆคือต้องรอบคอบต้องไม่ประมาทอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่านั้นอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจเกิดความผิดพลาดได้นะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นสี่ดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปอย่างช้าๆนะครับบางคนก็กำลังฟื้นฟูสุขภาพคือถ้ามองเป็นหน้าที่ดีก็คือมีโอกาสที่จะคลี่คลายปัญหาแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคแต่ว่าอาจจะช้านะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับยิ่งคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนหน้านี้ก็อย่าเพิ่งทำอะไรตามใจตัวเองนะครับขอขอให้อะไรมันผ่านพ้นไปก่อนแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสี่ถ้วยนะครับนี่ก็จะมีเรื่องชวนให้หงุดหงิดนะครับเจอปัญหาเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกับที่คิดนะครับวันนี้ประเด็นความรักอาจจะยังไม่สมหวังสิ่งที่คาด ไว้ว่าควรจะได้รับจากคนรักเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้วันนี้ก็อาจจะไม่เหมือนที่คิดนะครับก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีตามมาด้วยครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภข้อแนะนำสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น หนึ่งดาบนะครับวันนี้การตัดสินใจอะไรขอให้มีเหตุมีผลนะครับหนักแน่นมั่นคงมีสติปัญญาเพิ่มเป็นพิเศษแล้วโอกาสท่านก็จะก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงการติดต่อการสื่อสารการทำงานผ่านโลกออนไลน์ก็ค่อนข้างจะเยอะและก็มากเป็นพิเศษนะครับมีงานเข้ามีการตัดสินใจมีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งตรงจุดนี้ต้องรอบคอบต้องระมัดระวังเพราะว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็เยอะถ้าไม่ระมัดระวังนะครับบางทีก็อาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดความขัดแย้งเกิดความไม่เข้าใจกันได้และก็เรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพก็อยู่ในช่วงเวลาของการคลี่คลายปัญหานะครับอย่าใจร้อนวันนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับประเด็นความรักก็อาจจะยังไม่ลงตัวโดยเฉพาะคนที่คาดหวัง ว่าควรจะได้รับอะไรจากความรักจากคนรักมักจะไม่เหมือนที่คิดก็จะตามมาด้วยคำว่าไม่พอใจหงุดหงิดเป็นทุกข์ได้นะครับวันนี้จะตัดสินใจจะทำอะไรเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะผ่านพ้นปัญหานะครับหนักแน่นมั่นคงค่อยเป็นค่อยไปนะครับและขอให้มีสติปัญญามากเป็นพิเศษในการแก้ไขปัญหานะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน เสาร์นะครับวันนี้จะประสบความสำเร็จที่ดีในเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับมีงานฉลองและก็มีความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น สิบถ้วยนะครับวันนี้โอกาสของความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับทั้งการงานการเงินความรักงานเลี้ยงกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานงานฉลองในผลสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับการงานก็จะโดดเด่นเข้ามาด้วยทั้งงานเก่างานใหม่เรื่อยมีโอกาสงานใหม่ๆเข้ามาด้วยการเงินดีรับทรัพย์นะครับและความรักลงตัวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น สตาร์นะครับสตาร์คือการคลี่คลายปัญหานะครับใครที่เจอปัญหาอุปสรรคก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีกลับมาสู่ทิศทางที่ดีได้จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับคลี่คลายปัญหาแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเจ็ด เหรียญนะครับเรื่องของการเงินการวางแผนการบริหารควบคู่กันไปนะครับวันนี้คือมีรายรับมีรายได้เข้ามาต้องดูแลต้องจัดการอย่างไรใช้จ่ายอย่างไรลงทุนอย่างไรจึงจะมี เรื่องที่ดีตามมามีความมั่นคงมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสโชคลาภแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น High Priestess นะครับโอกาสมานะครับเรื่องของการงานเด่นขึ้นเวลาทำงาน ในการที่พบเจอคนจำนวนมากๆการสื่อสารงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงดีเยี่ยมการเงินก็ตามมาด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของโอกาสมีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าตรงที่อาจจะเป็นปัญหานะครับสุภาพสตรีชาววันเสาร์มักจะคิดเยอะเวลาอยู่คนเดียวมีความเครียดมีความกังวลนะครับอันนี้อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องความคิดตัวเองด้วย สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้การงานการเงินความรักทิศทางชีวิตจะดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้ผ่านอุปสรรคได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นจัดการบริหารดีขึ้นเป็นระบบมีงานเลี้ยงงานพบปะผู้คนจำนวนมากๆนะครับก็จะเด่นเป็นพิเศษและสุภาพสตรีชาววันเสาร์ก็จะเด่นตรงจุดนี้การสื่อสารงานแสดงความบันเทิงการพบเจอคนจำนวนมากๆเด่นขึ้นแต่ว่าเวลาอยู่คนเดียวอาจจะมีความเครียดคือคิดเยอะคิดมากนะครับอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาที่ตามมาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางทั้งด้านที่ดีด้านที่ควรระวังสำหรับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสต่างๆนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ โชคดีร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ